สวัสดีครับมาพบกับสตาร์นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในช่องของตัวเองนะเป็นช่องสตาร์ทรถสวย คัดคุณภาพนะวันนี้นะผมมีรถครอบครัว7ที่นั่งนะ3แบรนด์นะจริงๆผมมีอยู่แทบทุกรุ่นเลยมีมิตซูบิชิปาเจโร่อีกนะแต่ว่าตอนนี้มิตซูบิชิปาเจโร่รถเพิ่งเข้านะปรับสภาพก่อนนะเดี๋ยวผมถ่ายเบื้องต้นให้ดู3คันคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมจะพาชมรายละเอียดตัวรถแต่ละคันนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมมีทั้งโตโยต้าฟอร์ด isuzu นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีรถรุ่นไหนสภาพเป็นยังไงกันบ้างไปดูเลย มาครับเดี๋ยวผมจะพาชมรายละเอียดตัวรถนะ รถครอบครัวไซส์ใหญ่ทั้ง3ยี่ห้อ3แบรนด์นะครับผมนี่เป็นแบบดูแบบคร่าวๆนะเพราะว่าในสต็อกจริงมีหลายรุ่นหลายแบบมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ผมจอดได้เต็มที่อยู่แค่3คันรถเข้ามาใหม่ๆเนี่ยยังปรับสภาพไม่เสร็จนะแล้วก็รถสวยทุกคันด้วยผมบอกไว้ก่อนเลยนะเรามาเริ่มอย่างคันแรกนี้เลยนะคันแรกตัวนี้นะครับจะเป็น Toyota Fortuner ตัว 2.4 นะเป็นเครื่อง 2,400 cc เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะ เป็นปี 2021 แท้เลยภายนอกเป็นสีดำนะครับ นี่นะคันนี้สภาพสวยหน้าช่องผมลงไปแล้วนะเป็นคลิปเดี่ยวของคันนี้นะครับ นี่แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะตัวล้อแม็กจะได้เป็นขอบล้อ อัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะเป็นแม็กขอบ18นิ้วนะ รถครอบครัวของแบรนด์โตโยต้านะยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยบันไดข้างกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมือจับเป็นสีโครเมียมหมดแล้วด้วยนะตัวนี้เป็นตัว G ปี 2021 นะครับสภาพสวยๆไฟท้ายก็ได้เป็นไฟท้าย LED แล้วด้วย มีสปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกตรงที่3อยู่ด้านบนนะตัวเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับจะเป็นระบบเปิดด้วยมือนะจะยังไม่มี เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะเพราะว่าถ้าเป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัว 2.4V นะตัวนี้จะเป็นตัว 2.4G ราคาจะ soft กว่าค่อนข้างเยอะนะตัวเบาะนะครับเมื่อเปิดขึ้นมานะจะเจอเบาะตอนที่3แบบนี้เลยพับเก็บที่ด้านข้างเหมือน Fortuner ทุกรุ่นทุกแบบนะ ตอนนี้นะถ้ามีผู้โดยสารนั่งด้านหลังก็ตามสไตล์ Fortuner ครับนั่งได้ถึง 2-3 คนนะค่อนข้างกว้างอยู่ภายในก็เป็นเบาะหนัง standard เดิมๆโรงงานหมดเลยนะ มีแอร์ราวให้3จุดนะรถสวยๆทุกคัน นะอย่างแบรนด์โตโยต้ารู้กันอยู่แล้วนะ ค่า maintenance ค่าบำรุงรักษานะอะไหล่หาง่ายนะครับ นะแล้วก็ภายในพ่วงโดยสารด้านประตูที่2ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เหมือนกันเลย นี่ครับสภาพสวยๆกิ๊บๆปี 2021 โอ้ยค่อนข้างมืดนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ผมแนะนำว่าติดต่อมาสอบถามที่เบอร์โทรผมได้เลยนะจะอยู่ที่คำอธิบายด้านล่างนะครับผมติดต่อหาสตาร์ทได้เลยแล้วก็ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลได้เพราะตัวนี้จะมีอยู่2คันนะเป็นสีดำเหมือนกันปี 2020 กับ 2021 นะครับ นี่ครับพวงมาลัยก็จะมี multifunction อะไรครบหมดแล้วนะคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ 107,000 กิโลเมตรนะได้ระบบ Engine Start แล้วด้วย แล้วก็ตัวหน้าจอนะหน้าจอ standard เดิมๆโรงงานนะมีกล้องถอยหลังให้นะผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะมี Apple CarPlay ให้ด้วย แอร์ก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอลแล้วด้วย ได้เกียร์ออโต้ระบบการขับขี่มี Eco Mode และ Power Mode เหมือนกันเลยมี Traction Control ครบหมดนะตัวนี้ใครมองหารถครอบครัว7ที่นั่งแบรนด์โตโยต้าอยู่นะ อยากได้ปีใหม่ๆก็เป็นรุ่นนี้เลยนะเป็น Toyota Fortuner 2.4 นะตัว G ปี 2021 นะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าตอนนี้มีรถกี่คันแล้วมีสีอะไรบ้างติดต่อสอบถามผมเข้ามาก่อนได้เลยนะอันนี้มาถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ อย่างคันที่ 2 ยี่ห้อ Ford กันบ้างนะนี่ใครชอบ Ford ใหญ่ๆตัวถังแน่นๆ ความปลอดภัยครบครันนะนี่นะครับออปชั่นแน่นๆมีหลังคาซันรูฟนะตัวนี้น่าจะเป็น Ford ตัว 3.2 ตัวไทเทเนียมพัดนะเครื่องยนต์ 3,200 ซีซีนะเครื่องใหญ่สุดของ Ford เลยนะกำลังแรงเหลือๆนะครับผมแล้วก็ได้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะผมแล้วก็ได้ตัวล้อแม็กนะจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับรัดยางใหม่เลยทั้ง 4 ล้อเลยนะ ใครชอบสีเลือดหมูหรือว่าสีแดงแบบนี้นะ รีบทักกันเข้ามาได้เลย รถค่อนข้างสวยมาก นี่ครับด้านหลังตกแต่งมาครบหมดเลยนะเป็นตัวไทเทเนียมพัดนะตัวนี้แล้วก็ได้เป็นตัว 4 wheel drive หรือว่าตัวขับ 4 ด้วยนะครับ มีกระจกมีกล้องมองหลังให้ครบหมดเลยนะครับเปิดฝาท้ายตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ นี่ ภายในจะเป็นสีเบจหรือสีครีมนะครับมาพร้อมกับพรมกระดุมรอบคันแบบนี้เลยนะตัวเบาะตอนที่ 3 ถ้าเป็นของยี่ห้อฟอร์ดครับจะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้ถ้าพับไปเลยจะเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ราบๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับภายในจะเป็นสีเบจ สวยๆเลย นี่ครับเป็นเบาะหนังสีเบจมีหลังคาซันรูฟถึงตอนที่ 2 เป็นพาโนรามานะเป็นตัวท็อปสุด ปี 2016 นะคันนี้ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED หมดแล้วนะครับเป็นปี 2016 นี่ผมให้ดูภายในพ่วงโดยสารด้านหลัง นี่ครับตัวเบาะภายในค่อนข้างสวยนะเป็นสีเบจเบาะหนัง สวยแบบนี้เลย หลังคาซันรูฟพาโนรามานี่ครับยาวถึงตอน 2 เลยนะ นี่ครับ คอนโซลด้านหน้าใหม่กิ๊บ ใครมองหาอยู่ Ford EVEREST ตัว 3.2 นะไม่ใช่ 2.2 นะ 3.2 ดีเซลนะกำลังแรงเหลือๆเลยผมบอกเลยคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ระบบความปลอดภัยทุกอย่างครบครันนะสำหรับ Ford EVEREST มี multifunction ที่พวงมาลัยมี cruise control อะไรครบหมดเลยนะ ครับไฟหน้า จะปรับที่ตรงนี้นะถ้าเป็นของ Ford เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 147,000 กิโลเมตรนะครับตัวหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนี้ผมไม่ได้สตาร์ทรถนะผมแค่เปิด ประตูไว้เฉยๆตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยตัวนี้จะได้เป็นตัวขับ 4 ขับ 2 นะครับมี traction control ป้องกันการลื่นไถลลงทางลาดชันอะไรครบหมดเลยนะ ใครสนใจ Ford EVEREST ปี 2016 3.2 ตัว Titanium Plus นะ ตัวท็อปขับ 4 ขอข้อมูลผมได้เลย หรือว่าจะมองเป็นตัวอื่นอยู่นะ หาโฉมปีไหนอยู่ลองติดต่อมาสอบถามก่อนได้นะ แล้วก็อีกคันนึงเป็น Isuzu MU-X นะครับ ตัว 3.0 ตัว Ultimate นะ ปี 2021 นะ นี่นะ เป็นปี 2021 เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 4 นะ ตัวท็อปสุดเลยเป็นสีเทาดำนะครับ ภายนอก นี่ครับค่าย Isuzu ตัวนี้จะเป็นโฉมเดียว เป็นปีเดียวกับตัว Fortuner ตัวแรกที่ผมให้ดูนะ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นตัวเริ่ม แต่ว่าถ้าเป็นของ Isuzu MU-X คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะ เป็นตัว Ultimate ขับ 4 ตัวท็อปสุดเลยนะได้ล้อแม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อย แม็ก TE 37 ช่วงล่างผมบอกเลยช่วงล่างคันนี้คุ้มมากนะ ทั้ง 4 ต้นเลยด้านหลัง ด้านหน้า มาพร้อมกับสปริงนี่โช้ค Profender ได้โช้ค Profender พร้อมกับสปริงครบหมดเลย4ต้นปรับ rebound strut ปรับเกลียวได้หมดเลยนะ เครื่องยนต์ body ทุกอย่างเดิมหมดนะ ยกเว้นแค่ช่วงล่างที่อัปเกรดมาเป็นตัว Profender แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูภายใน ภายในนะครับตัว Ultimate ตัวนี้จะเป็นภายในสีน้ำตาลหรือว่าสีชาไทยตัดสีดำนะครับ เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนี่ครับดูหรูหราแบบนี้เลยนะ ที่พวงมาลัยก็จะมีmultifunction cruise control อะไรครบหมดเลย มีpaddle shift ปรับปิดเกียร์ได้ที่หลังพวงมาลัยด้วย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 71,000 กิโลเมตรนะ มีตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ standard touch screen เดิมๆโรงงานนะ เชื่อมต่อบลูทูธไวไฟอะไรได้หมดเลย มีmap navigator กล้องมองหลัง ครบหมดนะ ตัวนี้บอกเลยครบหมดเพราะเป็นตัวท็อปสุด แอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลแล้ว แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ นี่ครับ มีtraction control อะไรครบหมดเลยนี่ ตัวเบรกก็ได้เป็นระบบเบรกไฟฟ้าแล้วด้วยนะ มีระบบออโต้โฮนี่ครับ ระบบเกียร์ขับ 4 ขับ 2 ได้ครบหมดเลย ใครสนใจตัว Ultimate MU-X ตัวปี 2021 ทักมาสอบถามได้ โฉม 2014 15 16 17 18 19 20 มีเหมือนกันนะงานนี้ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่ารถในสต็อกรถครอบครัวตอนนี้ค่อนข้างเยอะมาก ด้านหลังก็เป็นสีชาไทยเหมือนกันนะไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED แล้วนะตัวนี้เนี่ยครับ เป็นตัวขับ 4 เซ็นเซอร์ด้านหลังมาพร้อมกับ 4 จุดเลยนะ มีกล้องมองหลังให้ด้วย ตัวนี้จะได้เป็นระบบเปิดท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะใครมองหาอยู่ครับ MU-X ชอบค่ายไหนลองติดต่อสอบถามผมมาได้เลย ผมขาดอยู่แค่รุ่นเดียวเป็น Mitsubishi Pajero นะ รถเพิ่งเข้ามาแต่ว่าปรับสภาพอยู่นะ เอามาถ่ายไม่ทันนะ นี่นะ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตัวเบาะตอนที่ 3 ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้า MU-X จะเก็บได้เหมือนตัว EVEREST คันข้างๆตะกี้นะ จะเป็นแบบพับราบเอา นี่นะครับ ภายในก็กว้างเหมือนกันทุกคัน อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบรุ่นไหนมากกว่านะ ถ้าอย่างโตโยต้าโตโยต้าเรื่องราคานะ ราคาจะค่อนข้างแข็งแล้วก็อะไหล่หาง่าย maintenance ง่าย ดูแลรักษาง่ายนะครับ แต่ถ้ายังเป็น AR Isuzu Isuzu ต้องยอมรับเรื่องช่วงล่างนะ ค่อนข้างนิ่มกว่า นิ่มกว่านะครับ แต่พอมาเป็นราคามือสองจะต่างกับตัว Toyota Fortuner เนี่ยนิดเดียวนะ แต่ว่าได้ความนิยมเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งจะเป็น EVEREST EVEREST ตัวนี้จะเป็นสีแดง 3.2 นะ EVEREST จะได้เรื่องออปชันนะครับ ออปชัน ค่อนข้างเยอะนะ มีหลังคาซันรูฟเลยหมดเลย แต่ว่าเป็นปี 2016 แต่ออปชั่นมากกว่า 2 คันนี้นะ ผมบอกไว้ก่อน นะใครลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะ นัดหมายดูรถกันได้เลยที่ซอยเสรีไทย 64 นะ ก่อนเข้ามาสอบถามผมก่อนนะ ติดต่อมาสอบถามก่อนได้เลยนะว่ามีรถรุ่นไหนบ้างครอบครัว7ที่นั่ง เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตัวรถมาให้ดูก่อนครับว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะ ตอนนี้ถ้าลูกค้าจะเข้ามานะครับ